สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เจอเม็ดอะไรก็เพาะไปหมด ป๊าป๊าเราไปซื้อมาโหเนี่ยหลายวันแล้ว เพิ่งจะมาทำคลิป เห็น มะนาวถูก กิโลไม่รู้40 บาทเองเยอะมากเลยอ่ะจำไม่ได้ ช่วงเวลามะนาวถูกก็ถูกนะ ก็เลยไปคั้นมะนาวเสร็จแล้วก็เห็นเม็ดมันเหลือเยอะนะ ก็เลยเสียดาย แล้วก็เอามะนาวเปลือกมะนาวเนี่ยเขาสามารถช่วยไล่แมลงได้ด้วยนะถ้าหมักแล้วอะน้ำมันหอมระเหยพวกเนี้ย อันนี้จะเป็นมะกรูดนะเปลือกมะกรูดของพี่หนุ่ยที่พี่หนุ่ยให้มาแล้วเราแกะแล้วเอาไปเพาะเมล็ดมะกรูดจำได้ไหม นี่แล้วเราก็เสียดายอะ ก็เลยเอามา หมักกับไอ้นี่เลย เรา จริงๆมัน เอาไว้หลายวันแล้วด้วยเนี่ยแมลงมงแมลงหวี่แต่ไม่เป็นไร เนี่ย คือทำแบบเนี้ยของเราจะใส่แค่น้ำตาลทราย เท่านั้นนะที่เราหมักไว้เนี่ย น้ำตาลทรายความหวานต่างๆเนี่ยเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะ เนี่ยปลูกมะนาวเสียดายไง เอาคั้นน้ำไปเรียบร้อยแล้ว กินมันน้ำมะนาวทุกเช้าดีล้าง ลำไส้ทำความสะอาดลำไส้ได้เป็นอย่างดีนะ ล้างสารพิษ แล้วนี่ เห็นป่ะเปลือกของ น้อยหนา เปลือกน้อยหนาต้นน้อยหนาใบน้อยหนาเขาจะมีสารอะไรหรือเปล่า มีสารที่เป็นพิษต่อแมลง ไปหาดูงานวิจัยของกรมวิชาการเกษตรนะ พวกใบน้อยหนาเนี่ยเอาไปหมกๆเนี่ยเด็ดใบน้อยหนาแล้วไปหมกๆตามโคนต้นไม้เนี่ยสามารถช่วยไล่แมลงได้เป็นอย่างดีไม่ใช่ไล่แล้วฆ่าเลย มันจะฆ่าแมลงนะพวกน้อยหนาเนี่ยเป็นเนี่ย ซื้อป๊าป๊าแล้วก็ไปตลาดแล้วก็ไปซื้อมาให้เรากิน เนี่ยอันเนี้ยเราก็เอามาเพาะแล้วไปโรยไว้ ปลูกไว้เลยเนี่ยมันก็ขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวก่อนเนี่ยเราทำเราหลายวันแล้วแมลงหวี่ขาวมันก็เลย บินกันว่อนหมด แต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพอเราทำหมดแมลงหวี่ขาวก็หายไปแล้วอันนี้เป็นน้ำหมักเศษอาหารนะ ที่เราบอกว่าอย่างที่เห็นอยู่เนี่ย เปลือกนี่มะละกอเนี่ยของอันนี้ของบ้านเรา ป้าป้ากินเสร็จมันสุกไงกินเสร็จแล้วก็เอาเม็ดมาเนี่ย พวกเนี้ย เปลือกไข่พวกนี้สามารถเทลงไปรวมในน้ำหมักเศษอาหารได้เลยนะ เนี่ยรวมกันได้เลย เดี๋ยวกัน อันนี้ เสียดาย <laughs> นี่นะ เราเอารวมกันได้เลย เนี่ย อุ้ยตายมีเปลือกทุเรียนด้วยลืม ไม่เป็นไร เนี่ยหมักเลย หมักเอาไว้บ้านเราส่วนมากจะใช้ น้ำหมักเศษอาหารกัน น้ำหมักเศษอาหารน้ำหมัก เปลือก น้ำหมักผลไม้ น้ำหมักฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ สารพัดน้ำหมัก น้ำหมัก เปลือกทุเรียน น้ำหมักเปลือกเงาะ น้ำหมักถั่วเหลืองน้ำหมักกาแฟ สารพัดที่จะใช้อ่ะ ดูแล้วกัน อุ้ยใครอ่ะใครอ่ะ ฟิง สะอาดดีไหมสะอาดดี ว่าจะไม่ทำคลิปมันก็อดไม่ได้ เปลือกไข่ เวลาโดนความร้อนเขาจะมีกลิ่นกำมะถันที่แมลงไม่ชอบ เอาไปใส่ในตามกระถางต้นไม้ได้เลย หรือนี่หมักในเนี่ยได้เช่นกัน เป็นน้ำหมัก สารพัด เพราะฉะนั้นถ้า รดราดต้นไม้เนี่ยเอาไปผสมน้ำนะ ผสมน้ำรดราดต้นไม้อะ ได้แคลเซียมต้นไม้เราก็จะได้สารอาหารค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็มีสารกำจัดแมลงฆ่าแมลงไปในตัวเลย อันนี้ จะเอาไปฉีดพ่นหรือจะเอาไปทำ อะไรนะน้ำยาล้างห้องน้ำก็ได้ หรือ เทรวมไปเนี่ยก็ได้เหมือนกัน นี่แหละ เนี่ยเราทำให้ดูแบบนี้ อุ้ยใครเนี่ย เธอไปตามหาแม่เหรอตา แม่ไม่ได้ไปไหนเลยนะแม่อยู่นี่ มอคค่าเนี่ยหมักไว้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็กรองเอาแต่น้ำ หรือจะตักไปเป็นกระบวยกระบวยแล้วก็ใส่ถังเนี่ยใส่แบบเนี้ยผสมกันในกระมังเนี่ยอันนี้ก็จะมี ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ แล้วก็น้ำหมักเศษอาหาร แล้วก็ อะไรจุลินทรีย์จาปลวกของน้องจี๊ดนะ ปลูกกันดีกว่า ปลูกเข้าไป อันเม็ดไหนที่มัน แกะมาเดี๋ยวกันเม็ดไหนที่มัน สมบูรณ์เดี๋ยวมันก็งอกมาเองเต็มไปหมดแล้วนี่ ปลูกไม่ต้องให้มันยุ่งยาก เอาเม็ดมาทิ่ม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 เลยโรยไว้เดี๋ยวมันก็ เสียดายเป็นคน ถ้าเวลามัน โผล่ขึ้นมาเยอะๆก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอีก เป็นปุ๋ย มะนาวแป้น ดูก็รู้เปลือกบางมากนะ เนี่ยเปลือกเขาจะบางมากนะ ป้าก็ไปอุดหนุนเข้ามา นี่แหละสามารถไล่แมลงได้ด้วยเห็นไหมแล้วก็มีเปลือกของน้อยหนาด้วย นี่แหละที่มันจะสามารถช่วยดูแลพืชผักสวนครัวของพวกเราได้ ส่วนไอ้นี่ถามว่าจะใส่ไปในนี่ได้ไหมก็ได้เหมือนกัน <laughs> แต่เดี๋ยวเราจะไป หวานหวานหวานไว้ เนี่ยเห็นป่ะ อันไหนที่เขาแข็งแรงเดี๋ยวเขาจะงอกมาเองอะน้อยหน่าเนี่ย คือปลูกอะไรก็แล้วแต่อันนี้ได้ร่มได้กินได้ใช้มาทำน้ำหมักไล่แมลงได้ เนี่ยปลูกทุกอย่างที่กินได้และใช้ประโยชน์ในสวนได้เป็นอย่างดีเลยแล้วนี่เอาไงดีเนี่ย จะทำยังไงกับต้นนี้ดี เนี่ย ถ้าใครจำได้นะอันนี้เป็นจุกสับปะรดที่พี่หนุ่ยให้มา แล้วเราก็มาเพาะ เนี่ยรากเดินหมดแล้วน่ะ เนี่ยรากเดินหมดแล้วนะ แล้วนี่ก็เป็นต้นมะม่วงที่เป็นมะม่วงเบาที่เอาเม็ดมาฝังไว้ก่อนหน้าที่จะลงไอ้นี่ ตอนที่เอาเม็ดมาฝังไว้เนี่ยเขายังไม่งอก แล้วตอนที่มันยังไม่งอกเราก็เอาจุกมาฝากไว้จุกสับปะรด โตมาด้วยกันเลยเนี่ย ดูสิแล้วจะเอาไปทำยังไง เยอะแยะแป๊บเป็นลมกินมะม่วงเนี่ยเอาเม็ดมะม่วงมาฝังไว้เดี๋ยวก็โตถ้ามีที่ดินเยอะๆนะโอ้สบายเลยเอาเม็ดมะม่วงไปฝังไว้ รอบสวน ได้ร่มด้วยได้กินด้วยยังไงก็ต้องได้กินอยู่แล้ว มะม่วงเบาเนี่ย ที่ลูกดกๆอะ เต็มไปหมด เนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวก็รดน้ำ ว่าจะไม่ให้มัน อุตส่าห์จัดไม่ให้มันรกแล้วมันจะรกอีกหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เก็บไง อ่ะนี่เอาวางไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวกลิ่นเกลิ่นเขาก็จะไล่แมลงเองนะเนี่ย ไล่เต็มสวนเลย อันนี้ก็ ใส่ได้เหมือนกันนี่เห็นไหมเราปลูกมะละกอไว้มะละกอขึ้นมาเต็มไปหมดแล้ว ยังไม่มีที่จะปลูกอ่ะผสมกันลงไปนี่ หมักได้ น้ำหมักเศษอาหารก็ไม่ยากอยู่แล้วเอาเศษอาหารเอาพืชผักมารวมกัน3กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1กิโลแล้วก็ใส่คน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 หมักไว้1เดือนพอ1เดือนเป็นหัวเชื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักไปใช้แล้วก็เอาน้ำหมักเอาเศษอาหารเติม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 ได้ ถ้ามีหนอนบ้านใครมีหนอนไม่ชอบหนอนแต่เราชอบหนอนนะเพราะในตัวหนอนเขามีโปรตีนค่อนข้างเยอะ ทีนี้หลายคนเขาไม่ชอบก็ให้เอาน้ำส้มสายชู1แก้วกาแฟ น้ำส้มสายชูเทใส่1แก้วกาแฟแล้วเทเลย หนอนหายหมดหายเกลี้ยงไม่เหลือ ลองดู อันนี้จากประสบการณ์นะจ๊ะ เราทำมาแล้วอะไรเห็นผลที่เขาแชร์มาก็จะมาแชร์ต่อนะจ๊ะ นี่ก็ จะเอาไป กรองและฉีดพ่นก็ได้ เนี่ยกรองและฉีดพ่นก็ได้ในนี้มันจะมี เปลือกไอ้นี่ด้วย เปลือกมะกรูดของพี่หนุ่ย ทำไป ศึกษาไปควบคู่กันไปปลูกผักมือใหม่หัดปลูกก็ศึกษาไปนะจ๊ะ พวกเรา ความรู้ไม่มีวันจบสิ้นเลย ความรู้มากมายมหาศาลที่พวกเราได้มาเนี่ยจากช่องนู้นช่องนี้ช่องนี้ช่องนั้น เราได้ความรู้ใหม่ๆจากช่องสารพัด ช่องเกษตรช่องปลูกผักนะจ๊ะ นี่รออันไหนแข็งแรงเดี๋ยวมันก็งอกอันไหนไม่แข็งแรงเดี๋ยวมันก็ฝ่อกลายเป็นปุ๋ยเองอ่ะ ง่ายมาก การปลูกพืชผักต่างๆมันต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รีบไม่เร่งมัน เราก็ค่อยๆบำรุงเขา ให้เขาเจริญเติบโตไปตาม กาลเวลา ถ้าอยากเร่งก็ต้องให้ปุ๋ยตัวนู้นตัวนี้ตัวนี้ตัวนั้นนะจ๊ะ เดือนตาม ดาวตก วิหก ร้อง เหมือนเสียง น้องครวญคราม รำเฉลย สารพิน โชยกลิ่น เรนูเชย เหมือนพี่เคย จูบ เกศ แก้วกันดา แล้วจะติดลิขสิทธิ์ไหมจ๊ะพอดีคุณหมอเขาส่งเพลงนี้มาให้เรา โอ้เราชอบมากเลยคุณหมอร้องเพลงเพราะมากเลย คุณหมอส่งมาเราก็เลยหัดร้องพอหัดร้องเสร็จ สักพักเราก็ส่งไปให้คุณหมอ <laughs> แล้วก็ส่งไปให้พี่ต้อยด้วยพี่ต้อยเพื่อนบ้านที่น่ารักของเราส่งไปให้พี่ต้อยฟังพี่ต้อยแนะนำบอกเอาแอคโคออกหน่อยแล้วก็เสียงสูงอีกนิดนึงอะไรเงี้ย หอมระรวย ช่วย ชื่น ระรื่นจิต แล้ว นึกไม่ออกแล้ว เด็กๆรุ่นเก่าไม่เคยได้ยินเพลงนี้นะร้องไปเนี่ยอาจจะทำตางงๆนะมันเพลงอะไร <laughs> ไม่เคยได้ยินจริงๆเลยใช่ไหมจ๊ะแล้วเกิดไม่ทันไงเพลงนี้มาตั้ง50 60 อัพ 70ไปแล้วถึงจะรู้จักกันนะจ๊ะ รู้ไหมว่าเพลงนี้เพลงอะไรเพลงเดือนต่ำดาวตกนะ มันมีสองเพลงที่มันซ้ำกันเวลาหาต้องงงมาก เดือนต่ำดาวตกเห็นนกระเมอมันจะมีสองเพลงไง ก็เลยแบบเวลาหาแล้วงงมากเลย คือใช้ชื่อเพลงเหมือนกัน แล้วเวลา Google มันก็บันทึกไว้สองเพลง ชื่อเหมือนกัน ทีนี้ก็ต้อง พิมพ์เป็นชื่อนักร้องอ่ะใช่ไหมแล้วนักร้องเราก็ยังจำไม่ได้ว่าใครเป็นคนร้องคนแรก ทูลทองใจร้อง เดือนต่ำดาวตกแล้วก็ เดือนต่ำดาวตกชื่อเพลงเหมือนกันน่ะ ก็เลยงงๆไง เดือนต่ำดาวตกเห็นนกละเมออันนี้เห็นป่ะมันก็มีเพลงนี้แล้วก็เดือนต่ำดาวตก วิหก ร้อง เหมือนเสียง น้องครวญครำ พรำเฉลย เพราะดีนะต้องแบบเหมือนแบบ คนแบบสมัย ก่อนร้องอะไรเงี้ย เพราะดี แต่เราร้องทีไรก็กลายเป็นลูกทุ่งทุกทีอ่ะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาในช่องเรานะจ๊ะทุกๆคนติดต่อซื้อขายพืชผักต่างๆก็ มาที่ช่องเราเดี๋ยวจะเห็นได้เดี๋ยวจะเห็น น้องสาวน้อยทำสวนคุณหน่อยบ้านไร่พยอม น้องบีแม่บีปลูกผัก ตอนนี้น้องบีดูแลแม่อยู่นะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าน้องบีหายไปไหนนะน้องบีดูแลแม่อยู่แม่ป่วยนะจ๊ะ ทุกคนช่วยกันส่งกำลังใจให้น้องบีด้วยนะ เห็นแล้วก็เหนื่อยแทนน้องบี <laughs> จริงๆเพราะพี่เห็นหลายๆอย่างที่น้องบีดูแล น้องดูแลลูกดูแลบ้าน โอ๊ย พี่เป็นกำลังใจให้สุดชีวิตเลยตอนเนี้ยอย่าลืมนะจ๊ะทุกคนสู้ไปด้วยกันสู้ไปด้วยกัน นี่อัดคลิปสั้นสลับคลิปยาวตอนนี้เริ่มสังเกตเห็นอะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะ คือใครก็แล้วแต่ที่ทำช่องปลูกผักเนี่ยเราอยากให้ทำคลิปสั้นสลับคลิปยาว คลิปสั้นมันเรียกทรัพย์มาไง แสดงว่ามันเอาลิงก์ของพวกเราเนี่ยไปวางถ้ามันเอาลิงก์พวกเราไปวาง ตรงกลุ่มเป้าหมายจะดีไม่ใช่น้อยเลยเนาะ น่า จะทำแบบเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นคลิปของอะไรทำช่องอะไรคอนเทนต์อะไรก็ไปวางให้แบบตรงกลุ่มเป้าหมายอ่ะ มันจะได้ไม่เหนื่อย ใช่ไหม คือคลิปสั้นมันก็ตามซับมา ตามคนที่รักการปลูกอ่ะมาเจอช่องเราแค่นั้นเอง เอาแบบว่าเจาะกลุ่มเป้าหมายเป๊ะๆสู้ไปด้วยกัน นี่ อันนี้ก็เป็นอะไรเปล่า อันนี้ก็เป็น ไอ้น้อยหนานะเนี่ยน้อยหนาที่เราเอามาฝังไว้เนี่ย ทุเรียนชราพรจะเอาไงดีเนี่ยโตมาขนาดนี้ไม่มีที่ลงแล้วคือไม่มีที่ลง อันนี้ก็ อันนี้บอนของสิริที่เอามาจุ่มไว้นะเนี่ยแตกนะเนี่ย บอนทูนโชน แล้วก็กิ่งของ ชะอม แล้วก็ต้องถอนทำปุ๋ยหมักอ่ะ งอกมาเต็มไปหมดแล้วเดี๋ยวไม่มีที่ปลูกหรอก ตัดแต่อย่าให้รู้ว่าตัดกิ่งปักชำก็ติดนะจ๊ะ อันนี้เอาไงเดี๋ยวต้องหาที่ลงนะจ๊ะ ตัวเองเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ไปแล้วสู้ไปด้วยกันนะจ๊ะทุกคนสู้ให้สุดชีวิต ปลูกเข้าไปมีอะไรก็ปลูกมีเมล็ดพันธุ์อะไรมาก็มาเพาะ ถ้ามีที่ก็ปลูกเข้าไปถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรใครมีที่เยอะๆไปซื้อเมล็ดพันธุ์นู่นนี่นี่ผลไม้อะไรมาก็มาฝังไว้รอบๆสวนนั่นน่ะ นะ โอเค อยากมีที่เยอะๆมากเลยอยากทำโคกหนองนา <laughs> ฝากเพื่อนด้วยนะดูโฆษณาให้เราหน่อยรบกวนเวลาเล็กน้อยอย่ากดปล่อยคำโฆษณาเราบอกเพื่อนไปดีไปเพื่อนตอบมา เธอจ่ายคะแนนเรามาเพื่อโฆษณามาเป็นชั่วโมงไปแล้วแค่นี้นะ